นะคะนนทิยาก็จะมาให้ชมหลังเลขออกนะคะ แนวทางของคนไม่ออกนามนะคะนะคะ สุดยอดอีหลีนะคะ เอฟ ซี ท่านใดอยากร่วมทำบุญกับอาจารย์คนไม่ออกนามนะคะ ของเพิ่นให้ห้าสองศูนย์นะคะ ให้ตัดห้าสองห้าศูนย์สองศูนย์นะคะ แล้วก็เลขอ่าเลขตามคือห้าเจ็ดสามนะคะ เลขออก ห้าศูนย์ล่างห้าสองบนเขาทั้งบนทั้งล่างนะคะ ผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับอาจารย์นะคะ ติดต่อนนทิยาโดยตรงนะคะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม สี่ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ แอดไลน์ตามเบอร์อยากทำบุญกับอาจารย์ใดสำนักใดนะคะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม สี่ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ แอดไลน์ตามเบอร์นนทิยาสีลอดนะคะ อยากร่วมทำบุญกับอาจารย์ใดใดทุกอาจารย์ทุกสำนักนะคะ เพิ่นจะได้มีกำลังใจหาแนวทางมาให้นะคะ จะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับคนไม่ออกนาม เพิ่นจะนัดเฮาว่าจะให้ต้องงวดจะให้มื้อใดวันที่เท่าใดไปฟังไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ ครับถูกดีหลายปะล่ะ
อาจารย์ได้อยู่ค่ะ อาจารย์โชคดีบ่
บ่ โอ้ยได้อยู่ครับได้อยู่ห้าศูนย์ได้อยู่
โอ้ยสุดยอดอีหลีเนาะค่ะ มันมันเข้าทั้งบนทั้งล่างด้วยค่ะ อาจารย์นนทิยาตัดออกมา
เนี่ยอยู่ผมกับว่าบ่ห้าสองผมซื้อบ่ได้ไหมมันอั้นไหมครับ
ค่ะ เนี่ย เพราะว่าคลิปแรกคลิปแรกนนทิยาตัดมันมีทั้งหาศูนย์มีทั้งหาสองมาเต็มเต็มเลยค่ะ
เนี่ยเพราะว่า เนี่ยเพราะว่าผมคลิปคลิปตัวนี้ผมปล่อยไปตั้งแต่ตอนงวดห้าสองศูนย์เนาะผมปล่อยไปแต่ว่าผมมาเน้นโค้งสุดท้ายกับห้าเจ็ดสามนี่
แม่นค่ะหาสองศูนย์ ค่ะ ตัดให้หาสองหาศูนย์สองศูนย์
เนี่ย มันก็เขาทั้งบนทั้งล่างผมเลยว่าเอ้าผม
โอ้
อันนี้คือว่างวดแรกลองปล่อยเล่นๆเบิ่งแสดงว่าอันนี้ผม
<laughs> ว่าเล่นๆออกอีหลี
เลขออก
<laughs> อืม
<laughs> อันนี้คือว่าอ่ามื้อนี้ อันนี้เลขออกปั๊บนี่สามารถได้คำนวณได้ต่องวดได้ประมาณมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่เดี๋ยวผมสิปล่อยให้ต่องวด
ค่ะ อ่าเว้าก็ก็เว้าเป็นแนวทางนะคะ
ประมาณวันที่เมียน
อาจารย์ มันมันเป็นสูตรคำนวณแม่นบ่ค่ะ
เมียน ครับครับเป็นสูตรคำนวณแต่บัดนี้เราก็ต้องมากลางๆงวดมาอีกก็คือว่าเราสิได้ความฝันมาประกอบเพิ่มบ่
อืมคือแม่นค่ะค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้ผมคักนี่ผมไปเน้นเอาสี่สิบผมซื้อตัวละสามร้อยบนสี่สิบแต่ว่าตัวนี้ผมหาศูนย์ผมซื้อตัวละร้อย
อื ม เสียดายนำเนาะ
เนี่ยสี่ศูนย์ศูนย์สี่นี่
ก็บ่รู้ว่า เอฟ ซีได้ลงทุนนำบ่เพราะมันเป็นงวดแรกเนาะค่ะ อาจารย์ เพราะว่า
ว่าแสดงว่ามันจะยากบ่ถือบ่
นนทิยาถูกอยู่แต่ว่าเว้าเรื่อง เอฟ ซี นำค่ะ เอฟ ซี บ่รู้ว่าเพิ่นได้ล้งทุนนำบ่
โอ เอฟซี เพิ่นเพิ่น ก็ธรรมดาเนาะก็เพิ่งปล่อยไปงวดแรกบางที่เพิ่นอาจจะบ่ทันได้บ่ทันได้เชื่อใจจังซี่นะเพิ่นก็
ค่ะแม่นค่ะ ถ้าเพิ่นถูกจั่งใดถ้าเพิ่น
ก็บ่เป็นหยังดอกผู้ใดที่
ฝากมาเดี๋ยวนนทิยาจะติดต่ออีกทีหนึ่งสุดยอดอีหลี
แม่น ครับผมบ่
อ๋อค่ะถ้าปล่อยปล่อยต่องวดนี่ก็บ่เกินมื้อสองมื้อแม่นบ่ค่ะอาจารย์
ครับบ่เป็นหยังดอก อ่าประมาณอันนี้มื้อนี้วันที่
วันที่หนึ่งวันที่หนึ่ง
มื้อนี้วันที่หนึ่งสองสามประมาณวันที่สี่ครับได้วันที่สี่
อ๋อวันที่สี่อ๋อ
ครับวันที่สี่ประมาณจักพุ่นละประมาณจักสองทุ่มสามทุ่มโทรหาผมก็ได้ทุ่มหนึ่งสองทุ่มเอาเป็นสะดวกของคนทยา
บ่เป็นหยังค่ะ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังค่ะอาจารย์ว่างอะวันที่ห้าก็ได้ค่ะ เพราะว่าเพราะว่า
ก็แล้วแต่แล้วแต่ก็คือว่าผมคำนวณบ่เกินวันที่สี่ที่สาม
มันมันเฮาเอามา สลากบ่ทันวางขายค่ะอาจารย์
ครับผมบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
โอ้สุดยอดอีหลีเนาะเพราะว่าเขาเขางวดนี้มันเป็นงวดที่สามบ่ค่ะอาจารย์
เดี๋ยว แม่นแม่นครับงวดนี้เป็นงวดที่สาม
เข้าสามงวดซ้อนแล้วเนาะ
งวดต่อไปเนี่ยก็คือเป็นงวดที่สี่แต่ว่าต้องผมผมต้องเบิ่งอ่ามันต้องเบิ่งมือมือมันนำนะครับมือมือที่มันจะออกงวดต่อไปนี่คือมันจะออกตรงกับวันอย่างนี้นะ
อืม อืม อืม
มันต้องดูเลขประจำวันไปนำเพราะว่าเราก็ต้องเอาสูตรคำนวณวันของมามันกับมันดึงกับมาสาหากัน
อ๋อมีมีสูตรบวกลบคูณหารแล้วก็เบิ่งกำลังวันบ่ค่ะอาจารย์
แม่น แล้วมันจะจะไปถือทางอ่า อย่างเช่นมื้อนี้มันถือตรงกับอ่าขึ้นเจ็ดค่ำมื้อนี้เดือนเดือนเก้าบ่ฮู้ว่างวดหน้ามันจะถึงตรงกับแรมหรือตรงกับขึ้นต้องเบิ่งอีกทีนึง
เลขมันหน่อยเนาะอาจารย์ได้แค่สามตัวหางเดียวแล้วก็ให้ตัดเอาอยู่ในหันเนาะอ่าเลขอีกห้าเจ็ดสามแค่เลขตาม
แม่น ครับเพราะว่ามันก็ แม่นมันก็บ่ได้หลายตัวเลยเพราะว่ามันจะมีห้าสองกับห้าศูนย์
อืม
สองศูนย์แค่นั้น
แม่นมันมันห้าสองศูนย์แล้วก็ตัดมาแค่ห้าสองห้าศูนย์สองศูนย์
อืมอืมอืมครับ
อันอันอันห้าเจ็ด
ผมว่านั่นถึงยาถือหลายเติบอยู่นะผมมาเพราะว่า
บ่บ่ได้ซื้อหลายเพราะว่าเพราะว่าก็ไปซื้อนำพ่อเพิ่นที่เพิ่นเข้าโรงบาลเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้เงินห้าแสนเพิ่นอั่นให้เจ็ดสามเก้าสามก็นำตัวพุ่นบัดลืมว่าเงินห้าแสนนั้นเป็นห้าศูนย์แต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าอยู่ห้าแสนไม่ใช่ห้าศูนย์เหรอว่าซั่น
สมพ่อ สมพ่ออันผัวกับเมียผู้นั้นเพิ่นมาบอกเพิ่นให้เงินผมสี่สิบบาทเพิ่นว่าวันที่สองมาพ้อกันเด้อเพิ่นว่าห่วยก็เลยว่าท้องมองอยู่ตรงนี้ก็เลยว่าเอ๊ะ
อื ม
เป็นหยังเพิ่นคือให้มาสี่สิบบาทเลขมันเลขมันเกือบมันสิลงมาสี่สิบบ่ได้ปกตินะ
อืม
มันลงมาสี่สิบนี่โอ้ยผมอยากโอ้บ่บ่บ่ต้องเว้าเลยครับเพราะว่าสามตัวนี่ผมจัดหนักเลยสองสี่ศูนย์
อืม
กับสี่สี่ศูนย์ที่ผมให้ไปเห็นบ่ตัวเลข ผมกันไว้แค่สี่สี่ผมอยากมันมาเบิ่นแต่ว่ามันหาเบิ่นยากที่ขนาดนี้หกตัวมันยังแปดหนึ่งหนึ่งเห็นแม่นบ่ล่ะแปดห้าสอง
จ้าจ้าเสียดายเนาะค่ะอันนี้ก็ฝันอยู่ฝันว่าได้ไข่เป็ดเต็มเลยโซนเอาโซนเอา
อ่า นั่นแหละ
แล้วก็แล้วก็ไปได้นกเป็ดสองโตวตีตีห้าสองแปดว่าสิซื้อบัดนี้มันไปออกเลขเล่าวไหมค่ะออกเลขเล่าว
ครับ เออเออแม่นแม่นบ่
ไปออกเลขเล่าวแปดสองห้า แล้วไอ้ห้ามันออกห้าสองแปดแล้วก็มาออกอีกสองแปดอีกนนทิยาเลยบ่ซื้อเลขไทยมาออกเลขไทยเต็มเกือบเลยโอ้เสียดาย
ผมรู้สึกว่า สองห้ากับสองแปดนี่มันออกแต่ตัวเก่าๆเลขแล้วนี่แหมรู้สึกว่ามันจะมาเรื่อยๆแม่น
ค่ะ อืมออก
มื้อแรกนี่ก็ มื้อแรกนี่เดี๋ยว แต่ว่าปกติผมก็จะปล่อยเลขเล่านำอยู่ดอกแต่ว่าผมบ่ทันได้เบิ่งสูตรเลขเล่ามันสิมาตัวใดเนี่ยแต่ละมื้อนะ
อ๋อ
มันต้องเบิ่งนะ
อ๋อ
ถ้าเกิดว่ามื้อใดผมสิปล่อยเลขเล่าเดี๋ยวผมสิโทรหาดอกวัดพุธพฤหัสวันศุกร์นี่ล่ะ
ค่ะได้ได้ได้ค่ะค่ะอาจารย์ขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะ
เอาประมาณวันที่สี่วันที่ห้า
ค่ะค่ะ
จ้าจ้าจ้าครับผมวันที่สี่วันที่ห้าโทรหาผมก็ได้เด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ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 โอเคขอบคุณหลายๆจ้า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 โอเคขอบคุณมากครับ
ค่ะพอแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับคนไม่ออกนามนะคะสุดยอดอีหลีนะคะเพิ่นให้มาแค่สองชุดนะคะห้าสองศูนย์กับห้าเจ็ดสามเป็นเลขตามห้าสองศูนย์เป็นตัวเน้นให้ตัดห้าสอง ห้าศูนย์ สองศูนย์มาทั้งบนทั้งล่างสุดยอดอีหลีนะคะเฮาก็รอนำกันนะคะเพิ่นบอกว่าไม่เกินวันที่ห้าปล่อยแน่นอนนะคะแนวทางของเพิ่นน่าสนใจบ่หลายโตนะคะเท่ากับว่าถ้าบ่มีเลขตามจะมีแค่สามตัวหางเดียวแล้วก็ตัดอยู่ในหันนะคะสุดยอดอีหลีมากทั้งบนทั้งล่างแล้วก็มาตรงๆบ่ได้กลับนะคะนะคะเฮาก็มารอดนำกันนะคะประมาณวันที่ห้าปล่อยแน่นอนนะคะนะคะนนทิยาก็ขอจบคลิป แนวทางของ เอ่อคนไม่ออกนามเพียงเท่านี้นะคะ คอยเจอกันวันที่ห้านะคะ